ดีครับ
ก็เป็นเศรษฐีใหม่
อีทพาเที่ยวครับ
เนาะหายจนไปชั่วคราวอยู่ดอกเออ
ย่างปลาครับ
ถ้าคนบริหารเงินเป็นก็อยู่ไปจนชั่วลูกชั่วหลานนะครับ
ปลานิลสด ราชาปลาเผา
บางคนถูกเบอร์
ใหม่สะอาดสดครับ
ถูกหวยก็เป็นเด่นโบกเมิดพอ2 ปี
โอ้ตัวเบ้อเริ่มเลยครับ
หลายข่าวนะครับก่อกันมา
ครับ
นะครับ
น่ากินมากครับ ปลาเผาในตำนาน
ก็ยินดีด้วยกับเศรษฐีใหม่ของเรานะครับ
ปลาดุกครับโอ้ยเหลืองกล่ำเลยปลาดุกครับ
พอจะได้ไปกู้เงินนำดอกเจ
น่ากินมาก
นะครับ
อะไรมาถ่ายทำได้นะคะ
ครับพ่อค้าแม่ค้าก็ใจดีครับ
เขาโชคดีเขาถูกรางวัลที่หนึ่งเด้อ
กำลังปรุงครับหนุ่มครับ
พ่อค้าหมู
อย่าลืมนะครับ วันศุกร์ครับ
นะครับมีอยู่เขียงเดียว
บ่ายโมงถึง 2 ทุ่มทุกวัน
นะครับ
ทุกศุกร์
ขายไม่แพงค่ะขายไม่
ท่านเป็นผู้โชคดี
ขายไม่แพงครับตัวละ100เนี่ย
รับปีใหม่รับลอยกระทงเนาะ
ตัวเบอเริ่มครับนี่ โลไปละวันเนาะเจเนาะ
อย่างเรานี่ก็
โลเดี๋ยวเฮีย
เออ
มีผักน้ำจิ้มแถมชุดใหญ่ๆเลยค่ะ
หากินกันต่อไปนะครับ
ครับเนี่ยน้ำจิ้มน่ากินมากครับ
วันนี้ก็เป็นวันลอยกระทง
ครับผม
ชิมได้ตลาดบ้านวัด
ประเพณีไทยนะครับ
ครับตลาดบ้านวัดนะครับมีขาย
ทุกหมู่บ้านแต่ก็
วันพุธไปไหม
จัดแบบเงียบ
วันพุธไม่ไปค่ะ วันศุกร์วันเดียวค่ะ
อ๋อเข้าวันศุกร์วันเดียวนะครับมารีบมาแต่วันนะครับ
ๆนอกจากไข่โควิดนั่นแหละที่เอ้ยเฮ็ด
มาตะวันไม่ได้กินนะมาช้า
มาสายจะไม่ได้กินเลยเนี่ยลูกค้ามาสั่งแล้วนะ
เสียงกันลำบากแท้ๆนะครับ
ขอบคุณมากครับ
ก็จับจ่ายซื้อของอย่างระมัดระวัง